ท่านดร.สุรชัยค่ะเป็นผู้ว่าที่นครนายกแล้วก็ท่านเอง ได้เรียกทาง ผู้อำนวยการเขตสพปนะคะ มา แล้วก็ให้เป็นนโยบาย ลงไปว่า จะให้โรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดนะคะมาร่วมประกวดแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไล่ไปไล่ไปมันก็จะมีโรงเรียนอิสลามบ้างหรือมีโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนน้อยแค่10กว่า20คนบ้างก็จะเหลือประมาณ50โรงที่น่าจะสามารถเข้าร่วมได้เสร็จทีนี้เนี่ยท่านก็จะมีวิธีการในการประกวดคืออาจจะให้ประกวดในระดับ คือดีไซน์ใหม่ของท่านเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเลือกเพียง2โรงเรียน ที่ดีที่สุดเพื่อเข้าประกวดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทางสปทก็ผู้อำนวยการก็บอกว่ามันต้องใช้งบเลี้ยงอาหารกลางวันนู่นนี่นั่น ทำเป็น รายละเอียดโครงการมาว่าต้องใช้ประมาณ 60,000 ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเงินแค่นี้เดี๋ยวท่านจัดการได้ส่วนที่สองคือท่านก็มีความเห็นว่าพระสูตรที่เราใช้ประกวดอะค่ะแค่17พระสูตรเนี่ย ก็ท่านมีความเห็นว่า โรงเรียน50โรงนะคะอยากจะให้โรงหนึ่งเนี่ย ท่อง5พระสูตรอีกโรง5พระสูตรอีกโรง5พระสูตรเพราะฉะนั้นถ้า50โรงก็โรงละ5พระสูตรก็จะ250พระสูตร แล้วท่านก็จะเหมือนกับมีแผนยังไงอยากให้ท่านเรียนพระอาจารย์
คือถ้าเราได้ ความหลากหลายของพระสูตรครบเนี่ยนะฮะคือเป้าหมายสมมุติถ้าเราไปถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ได้เลยนะครับมันก็จะ สมบูรณ์แบบ ก็เลยเริ่มจากพระสูตรที่มีความจำเป็น ในสังคมในวิถีชีวิตเนี่ยถ้าหลายๆโรงเรียนเนี่ยมีหลายๆพระสูตรแล้วหมู่บ้านผมได้ นั่นก็คืออีก5พระสูตรนี่5พระสูตร5พระสูตรเวลาเรามีเทศกาลมีงานเนี่ยแทนที่เราจะ ไปรื่นเริงก็เอากลุ่มนี้มาพูดพระสูตรนี้พระสูตรนี้เหมือนกับให้ธรรมะโดยเฉพาะยิ่ง วันที่สำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยนะการที่เราอยากจะรู้พระไตรปิฎกเราจะรู้เลยว่าโรงเรียนนี้พระสูตรนี้5พระสูตรนี้5พระสูตรนี้หมู่บ้านนี้5พระสูตรนี้5พระสูตรนี้แต่พระสูตรที่จะต้องรวบรวมมันต้องมีความสอดคล้องสัมพันธ์ เป็นหมวดเป็นหมู่ถ้าทำได้อย่างนั้นเนี่ย เราก็จะมีคนขยายนครนายกก็จะมีพระไตรปิฎกอยู่ในสังคมอัตโนมัติ นะครับ
เสร็จแล้วท่านก็ เหมือนกับว่าทำเป็นสังคมอุดมปัญญา
ครับ
นะคะ หมายถึงว่าเป็น policy ของท่านเองในการบริหารจังหวัดแล้วก็จะเอาพุทธวจนะเนี่ยลงไปเข้าไปอยู่ใน แผน ในการพัฒนาจังหวัด โดยที่ กำหนดตัวชี้วัด ว่า เหมือนกับ ก็ได้คุยกันค่ะว่า
การพัฒนา
ถ้าหากว่าเราลงพระพุทธวจนะลงไปในระดับนักศึกษานักเรียน ข้าราชการแล้วถ้าทำให้อาชญากรรมมันลดลง ทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันลดลงก็แสดงว่าตัวชี้วัด ในเรื่องของพุทธวจนะที่ลงไป เป็นโครงการต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่ามันได้ผลจริงมันอย่างน้อยก็เป็นตัวบอกว่าการเอาคำพระพุทธเจ้าเนี่ยมาให้คน ได้ท่องแล้วก็มันก็จะเกิดอานิสงส์คืออย่างน้อยคือท่องไปก่อนเถอะนะคะพอถึงเวลา ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดการใคร่ครวญการที่จะทำ การที่จะทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมอาชญากรรมต่างๆมันก็น่าจะลดลงด้วยจิตสำนึก ที่มีอยู่มันก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดที่สามารถจะมาสัมพันธ์กันได้ในเรื่องของการบริหารงานการใช้พุทธวจนะในการบริหารจัดการในการปกครองแล้วก็ตัวชี้วัดในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยมันลดลงซึ่งถ้าก็เรียนว่าถ้าสามารถทำได้เช่นนี้เนี่ยแล้วมันมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นมิติหนึ่งมิติใหม่ที่สามารถจะทำเป็นโมเดล ให้กับที่อื่นได้ส่วนที่สองท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ IT ท่านเนี่ยสามารถตอนนี้เนี่ย คงต้องให้ท่านอธิบายเองนะคะถ้าฉันใช้ IT ในการวัดผลยังไง
คือนครนายกนั้นมีหลักการอยู่ทางเราเอาหลัก บริหาร กับหลักธรรมะเข้าไปผสมผสาน ก็เป็นหลักของแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ก็คือเอาทุกภาคส่วนของสังคม มาบูรณาการกัน ในการที่จะพัฒนารักษาสังคม มีภาคท้องที่คือ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะภาคท้องถิ่นอบต เทศบาลอบจ ภาคราชการส่วนภูมิภาคหน่วยงานต่างๆในจังหวัดราชการส่วนกลางที่อยู่กระทรวงทบวงกรมภาคเอกชนประชาชนก็คือ บริษัทห้างร้านนะครับโรงงาน โรงแรมรีสอร์ทต่างๆเอามารับผิดชอบร่วมกันในสังคมในการพัฒนา โดยมีเป้าหมายก็คือว่าจะต้องสร้างสังคมให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือทางกายนะครับทางกายภาพ แล้วก็สังคมนั้นมีวัฒนธรรมคือทางจิต ที่อุดมไปด้วยปัญญา นะ ในเรื่องของทางกายภาพเนี่ย เรื่องคุณภาพชีวิตเราก็ดูที่ การ GDP เพิ่มขึ้นรายได้ประชากรต่อหัวต่อปีเพิ่มขึ้นการกระจายรายได้ก็จะเริ่มเข้าสู่การดูคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่รวยกระจุกนะก็กระจายรายได้มีองค์กรเข้ามาเรื่องรวมตัวกันพึ่งพาซึ่งกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็ดัชนีความผาสุก ที่ตอบสนองไอ้ตัวสุดท้ายเราวัด 20 เรื่องนะฮะดัชนีความผาสุกคือต้องมีจิตใจเบิกบาน นะอันสุดท้ายนอกนั้นก็จะเรื่องของสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องใช้ชีวิตเรื่องการออมเรื่องอะไรต่างๆเข้ามานะเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายภาครัฐต้องลดลง คือใช้ให้น้อย ในเรื่องของการบริหารแต่เอาไปพัฒนาให้มาก งบประมาณส่วนใหญ่จะไปตั้งแต่ไอ้เรื่องดูแลหน่วยงานของตนเองดูเรื่องของความเป็นอยู่ของข้าราชการของอะไรเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนก็จะกลับกัน นะฮะให้ใช้ทางนี้มากขึ้นนี่คือเรื่องกายภาพทางด้านสังคมอุดมปัญญาเราก็ใช้คำว่า PARK เนี่ย PARKS เนี่ยนะก็คือ มุ่งด้วย5ตัวชี้วัดว่า 1 สันติสุขเป็นหลัก หมู่บ้านนั้นจะต้องมีความปรองดองมีสันติสุข แล้วทุกคนก็ไม่ปฏิเสธว่าสันติสุขดีหรือไม่ดีทุกคนก็บอกว่าดี ถ้าดีร่วมกันแล้วเนี่ยทุกคนต้องปรับตัว นะครับไม่เอาแต่ ความรู้สึกนึกคิด ของตนเองเป็นหลัก ปรับตัวเข้าสู่สันติสุขโดยยึดหลักอันที่3คือเหตุผล หลักของประชาธิปไตยหลักเหตุผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นใหญ่ไม่ละเลยคนส่วนน้อยยึดถือหลักของเหตุและผลนะฮะของตามหลักพุทธศาสนาอันนี้ก็เป็นหลัก ทุกคนจะปรับตัวอยู่บนเหตุและผล นะ แล้วก็ไปวัดแต่ละหมู่บ้านและอันที่4ก็คือทุกคนต้องใฝ่เรียนรู้ นะฮะ อาจจะเป็น เรื่องของพาหุสัจจะก็คือการเรียนรู้เรื่องของธรรมะเรียนรู้ของวิชาชีพเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรียนรู้ในการพัฒนา สังคม อาชีพของตนเองในเชิงของสัมมาอาชีวะเป็นหลัก อันนี้ก็คือต้องเรียนรู้นะเราก็จะมีระบบการเรียนรู้ให้ แม้กระทั่งพุทธวจนะเราก็จะมีการลิงก์เข้าลงไปให้เกิดการเรียนรู้ทางหลักธรรมต่างๆและอันสุดท้ายก็คือ ให้ใช้ชีวิตแบบหลักของ พุทธองค์ก็คือ ความพอเพียงสันโดษธรรม บนความเขาเรียกกรรมของแต่ละคนขยันก็ มีรายได้มากก็ใช้แต่ไม่เกินฐานะนะฮะแล้วก็เป็นหลักของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยใครขี้เกียจก็ต้องยอมรับสภาพจะให้ดีก็ต้องขยันนะใครที่ มีฐานะที่แตกต่างกันเพราะการกระทำของตนเองก็ต้องยอมรับสภาพแล้วก็ใช้ตามความเป็นจริงไม่ให้มันเกินกว่านั้น นะฮะ นี่ก็เราเป็นหลักที่เราวัดสังคมอุดมปัญญา อันนี้ถ้าได้มีพุทธวจนะ ลงไปการ กล่อมเกลาจิตใจ ของเด็กนะฮะสมมติว่าเด็กเนี่ยเด็กก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เลยพอเด็กกลับไปบ้านเด็กก็จะ เป็นตัวเชื่อมต่อกับผู้ปกครองนะฮะในระดับชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านที่บริหารชุมชน ถ้าเราใส่ตรงนี้ลงไปด้วย มันก็จะเกิดพลังขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นผลที่เราจะได้สานต่อช่วยกัน
ค่ะ
นะครับเท่าที่ผมจะ
พอดีค่ะ
สามารถทำได้นะครับ ผมเห็นว่าไอ้นี่มันเป็นสิ่งที่ดี มันก็จะตอบสนองยุทธศาสตร์ของจังหวัด นะครับ เพราะจังหวัดก็อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจน นะครับ ส่วนเรื่อง IT ก็จะเป็นตัวเข้ามาเสริมว่าอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ เรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ คำสอนของพุทธองค์ คำสอนของพระอาจารย์ที่ดีๆเก่งๆก็สามารถมี KM ลงไปช่วยได้ หลักการที่จะต้องทางโลกในแง่ของการปรับปรุงคุณภาพชีวิตอาชีพก็สามารถทำได้ การรับรู้ข้อมูลการบริการก็จะเชื่อมโยงลงไปถึง อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การบริหารจัดการการบริการประชาชนได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือสังคมอุดมปัญญา
ค่ะ
มันจะทำให้ สังคม มันอยู่แบบสันติสุข คู่กันกับคุณภาพชีวิตที่ทางด้านกายภาพที่เราพัฒนา พุทธวจนะก็เป็นทางเสริมอันหนึ่งที่พอดีทางคณะไป เปิดสัมมนาที่นครนายก ผมก็ไปมีส่วนร่วมก็เลยสานต่อ
ได้โอกาสเชิญวันนั้นท่านสามีไป แล้วก็เลยน้องหนิงก็ประสานเชิญท่านผู้ว่ามาร่วม แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ได้อยู่ร่วมจนถึงช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ได้ฟังพุทธวจนะได้อะไร ท่านผู้ว่าก็เลย เกิดความคิดว่าอยากจะเอาโรงเรียนทั้งจังหวัดนะคะมาร่วมแข่งขัน วันนี้แล้วก็อยากจะตั้งเป็นคณะกรรมการ แล้วก็ได้ประสานท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าวันนี้ก็เลยเรียกผู้อำนวยการเขตการศึกษา แล้วก็มาประชุมแล้วก็มาให้นโยบายลงไป นะคะว่าให้ทางเขตการศึกษาเนี่ยผลักดันโครงการนี้ลงไปในระดับโรงเรียนที่จะส่งเข้าประกวด แต่ทีนี้เนี่ยในจังหวัดของนครนายกค่ะก็ได้รับคัดเลือกเป็นจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ แล้วรู้สึกว่าได้งบ ใช่ไหมคะ เพื่อให้ท่านเนี่ยเหมือนกับอะไรนะคะมาพัฒนา แล้วก็ให้จังหวัดนครนายกเป็นโมเดล ซึ่งถ้าหากว่าสามารถจะทำได้สำเร็จก็จะเป็นโมเดลไปใช้อีก10จังหวัด ในปี
58
58นะคะ เพราะในปี 57 ก็คือเป็นปีที่ท่านเองเนี่ย
จะทำ
ได้งบมาแล้วก็จะทำจังหวัดนครนายกอะค่ะให้เป็นจังหวัด
อัจฉริยะต้นแบบ อัจฉริยะนี่มันอาจจะเป็นเรื่อง ของ ปัญญาเป็นหลัก
ค่ะ
บางคนจะไปมองถึงเรื่องของไอทีอะไรต่างๆ แต่ไอทีนั้นเป็นเรื่องของเครื่องมือ นะ หลักการคือเอาทุกภาคส่วนเข้ามารับผิดชอบสังคม
แต่ทีนี้เนี่ย
มาทำงานร่วมกัน
ค่ะ
โดยมีตัวชี้วัดตรงนี้เป็นหลัก
ค่ะ
อันนี้ทางพุทธวจนะเข้ามา ผมก็เลย สานต่อคือมันมีเป้าหมายคือผลิตคนที่มีปัญญามา ก็เลยเอาวงรอบของนครนายกก่อนว่าเอาโรงเรียนของเรามานครนายกก็จะส่งเสริม มันมีรางวัลให้นะครับมีประกาศนียบัตรให้มีอะไรต่างๆให้แล้วเลือกเอาดีที่สุด2โรงเรียน ไปเข้าโครงการแต่ข้างในเนี่ยมันได้ผลเราละเพราะว่าข้างในนี่สำคัญนะถ้าคนเข้าไปแอบสอบเข้าไปเข้าถึงพุทธวจนะเข้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
สุตตมยปัญญาก่อนเบื้องต้นจะรู้ในลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไรและหลังจากนั้นก็ก้าวไปสู่จินตามยปัญญาและภาวนาทีหลัง ดังนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เด็ก ทั้งหลายเนี่ย ท่องได้นะฮะคนในระดับไหนแล้วมีการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของธรรมะเข้าใจถึงหลักพุทธวจนะแล้วเดี๋ยวเราก็เสริม เรื่องจินตามยปัญญาเข้าไปมันก็จะคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในสิ่งที่ดีขึ้นผมคิดว่าสอนเด็กรุ่นใหม่ที่ ท่องพุทธวจนะได้เนี่ย มันมียันคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนปัญญาให้สูงขึ้นได้ง่ายกว่าไปร้องรำทำเพลงไปเรื่องอื่นนะฮะและเด็กรุ่นนี้ผมว่าสมองดี
ค่ะ ค่ะ
ผมดูแล้วเนี่ยท่องเทิงถึงแม้เขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากในคำพุทธวจนะในเรื่องนั้นแต่ให้เข้าใจไว้ก่อน แล้วก็มีความ เขาเรียกยำเกรง ในสิ่งอะไรที่มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ในใจหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาท่องได้เนี่ยเราค่อยเสริมไปได้เสริมเข้าไปเสริมเข้าไปผมว่าเป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางที่ดีแล้วที่ผมว่าเหมาะสมก็เลยร่วมโครงการเต็มที่
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยโยมก็เลยมีความเห็นว่าถ้าหากว่าท่านเองเนี่ยมีงบที่มาพัฒนาจังหวัดเนี่ยเป็นต้นแบบเป็นจังหวัดอาชญาต้นแบบใช่ไหมคะแล้วก็ เป็นสังคมอุดมปัญญาแล้วก็ ท่านมีความเห็นว่าเอาพุทธวจนะเนี่ย บูรณาการลงไป ใน จังหวัดแล้วก็เพื่อที่จะเอาทั้งหมดเนี่ยค่ะทำเป็นเขาเรียกนะคะให้มันเป็น จังหวัดที่มีบูรณาการทั้ง นโยบายทั้ง5ด้านของท่านแล้วก็พุทธวจนะก็เป็นหนึ่งในเรื่องของศีลธรรมที่ถูกใส่เข้าในนั้นเรื่องของปัญญาที่ถูกใส่เข้าไปในนั้นมันจะทำให้การขับเคลื่อนมีระบบแล้วก็ท่านก็สามารถจะใช้งบของท่านที่ได้รับมาพิเศษตรงนี้
ในเรื่องของปัญญาครับ
มาขับเคลื่อนพุทธวจนะแล้วก็ท่านเป็นพ่อเมืองจังหวัดก็สามารถจะลงนโยบายได้ง่าย นะคะเข้าถึงในส่วนของนักเรียนก็ตามนักเรียนอาชีวะก็ตามในอบตอบจก็ตามนะคะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยเป็นลิงก์กับตัววัดผล ที่ทางท่านเนี่ยได้กำหนดอยู่แล้วแล้วถ้าหากว่ามีการเชื่อมถึงเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมหรือเรื่องของอาชญากรรมที่มันลดน้อยลงแล้วมันสามารถเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนได้มันจะสามารถเป็นโมเดลได้ ในเรื่องของนะเอาคำพระพุทธเจ้ามาใช้ผสมผสานกับการบริหารจัดการบริหารปกครองของจังหวัด
มันจะมีผลกระทบกับดัชนีความผาสุก
ค่ะ
20 ด้าน ดัชนีความผาสุก 20 ด้านมันมีหลายอย่างเช่น ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน นะฮะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบพอเพียง นะจิตใจเบิกบานเรื่องของการ ออม นะฮะเก็บออมเรื่องการไม่เป็นหนี้อะไรพวกเหล่านี้มันเป็นปัญญาหมด เป็นปัญญาในการขับเคลื่อน
ซึ่งมันมีอยู่ในพระสูตรหมด
นะ ครับไอ้ตรงนี้มันก็จะสะท้อนแต่ว่าก็จะเป็นฟังก์ชันของ ภาคส่วนราชการบางอย่างเช่น ถ้าคนไม่ก่อเหตุ ตำรวจก็ไม่ต้องทำงาน เนี่ยมันระงับที่ต้นเหตุนะฮะถ้าคนเนี่ยรู้จัก อุปโภคบริโภค ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็น้อย หมอก็ทำงานน้อยลง เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้คือถ้าคนอยู่ด้วยปัญญามันจะสะท้อนคราวนี้ไอ้ฟังก์ชันของภาครัฐเนี่ยไปแก้ปลายเหตุ นะไปแก้ผลแห่งการกระทำออกมาแล้วติดยาเสพติดแล้วไปบำบัดนะฮะลักขโมยแล้วไปจับผู้ร้ายนะฮะคนป่วยแล้วไปรักษาเนี่ยแต่ที่จริงต้นเหตุมันคือจิตหรือพฤติกรรมหรือการกระทำของคนที่มันเกิดขึ้น ถ้าตรงนี้มันแก้ที่ต้นทางแล้ว ทางนี้ก็เบางบประมาณก็น้อยการพัฒนาในเชิงรุกก็จะเกิดขึ้น ผมก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีจะได้เสริมกันได้
ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถใช้ 20 ตัวชี้วัดที่ท่านเนี่ยได้ดีไซน์ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราเอาพุทธวจนะน่ะ integrate เข้าไป นะคะในเชิงปฏิบัติ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากว่า ตัวชี้วัดแต่ละตัวเนี่ยใช่ไหมคะมันดีขึ้น แล้วก็ที่ท่านมีนโยบายว่าจะให้ 50 โรงเรียนน่ะท่องคนละ 5 พระสูตร 5 พระสูตร 5 พระสูตรให้มันไม่เหมือนให้แตกต่างกัน แล้วก็ให้มาท่องหน้าเสาธงใช่ไหมคะทั้ง 50 โรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยโยมก็มีความคิดว่าเราน่าที่จะเหมือนกับเป็นความร่วมมือกัน ระหว่างทาง วัดนาป่าพงกับทาง ท่านผู้ว่า แล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็โรงเรียน50 โรงเนี่ยที่จะให้ท่องโรงละ 5 พระสูตรเนี่ยเราก็เลือกพระสูตรที่มันใกล้เคียงกับ 20 ตัวชี้วัดใช่ไหมไม่ว่าเรื่องการออม เรื่องศีลธรรม หรือเรื่องอะไรซึ่งมันมีอยู่ในปฐมธรรม แล้วเราก็เลือกมาเลย 250 พระสูตร แล้วผู้ว่าท่านก็จะไปลงโรงเรียนนี้ 5 5 5 5 5 5 ไม่ให้ซ้ำใช่ไหมคะแล้วท่านก็จะวัดผล ของโรงเรียนนั้นๆด้วย ซึ่งท่านสามารถจะทำได้อยู่แล้วในนโยบายของจังหวัด โยมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นโครงการร่วมที่ดีไซน์ให้มันเหมือนกับคือท่านจะเข้าใจดีที่สุดแต่ว่าเราพุทธวจนะใส่เข้าไป เป็นบูรณาการของ การทำโรงเรียนทำจังหวัดอัจฉริยะขึ้นมา
แล้วถ้าโรงเรียนสำเร็จนะพระอาจารย์ครับ เราสามารถขยายลงชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยสำคัญ ถ้าชุมชนเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย เริ่มเอาซะบ้างนะครับผมก็ว่ามันจะดีขึ้นมามากเลยเรามีตั้ง408หมู่บ้าน ไอ้408หมู่บ้านเนี่ยท่าน เอาพุทธวจนะนี่ลงไปนะฮะเริ่มจาก เข้าไปในที่ทำการหมู่บ้านให้เห็นเขียนไว้ก่อน
อืม
เห็นเขียนไปก็คนมาสะดุดคนมาก็สะดุดเดี๋ยวก็จำได้เอง
อืม
นะฮะแม้จะเป็นคนสูงอายุบ้างแต่ก็ต้องผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยถึงท่องไม่ได้ก็ได้ใจความ ได้เนื้อหาของแก่นมันเพื่อจะนำไปสู่การชำระจิตใจผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
เดี๋ยวหน่อยก็จะมีการพูดภาษาพุทธวจนะในจังหวัดนครนายก
ครับ
อืม
ค่ะ ก็เลย คิดว่าอยากให้ท่านผู้ว่ามาได้มีโอกาสนะคะกราบพระอาจารย์แล้วก็เผื่อพระอาจารย์พิจารณาเห็นว่าสมควรอย่างไรเจ้าค่ะ